สวัสดีเด้อพี่น้อง ครับสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนเด้อจ้า
มาเลยพี่น้อง
มื้อนี้มาชิวๆกับสาวจอยพี่น้องอยู่ เดี๋ยวสิมาเปิดเรื่องอิหยังกันอยู่นี่พี่น้องเอ้ย
เจ้า
อันน่ะ เฮือนสาวจอยพี่น้องแต่หลังนี้บ่แม่นเด้อหลังหนาพุ่นแม่น พาเฮือนหลังนี้ขึ้นไป
อืม
แต่ที่ยืนอยู่นี่ยังบ่ทันเปิดเด้อพี่น้องว่า ว่าดินของไผ <laughs> ดินที่สาวจอยเคยมาหาบน้ำนี่พี่น้องหาบน้ำไป เทคานเฮือน แล้วก็จูบน้ำทางกอก เมื่อทางกอกเนี่ยว่านั้น
ไอ้ก็ใช่ น้ำตามโลกที่มาเออ
จ้ะ
เป็นเรื่องนี้อยากไปจะมาที่ถูกตัว
จ้ะเดี๋ยวใส่ข้าตั้งกล้องก่อนเนาะพี่น้องเนาะจังคุยกันกับสาวจอยจะข้าวเนาะ อ่ะนางเริ่มให้อีเสี่ยว อ๋อ แต่ตุ้เปียง แนมหาน้ำพี่น้องเอ้ย ครับสบายดีอีกรอบนี้พี่น้องเด้อ
รับผิดชอบพี่น้อง
แดดแห้งอลีรอพี่น้องเอ้ย ผมกับมุ
พี่หรอก
บริวีดอกมื้อเช้านี่พี่น้อง อืมเฮาน่ะบ่ได้ฮู้พี่น้องเอ้ย ตั้งแต่อีจอยอันเปิดเรื่องแล้วเด้อพี่น้องเนาะ แต่อีจอยทางกอกแต่คลิปบอกกัปตัน บ่ฮู้ว่าเขาเว้าเฮานะเฮาบ่ได้อยากว่าอยากปิดบัง เอฟ ซี เด้อมีหลายคนอยู่เฮาก็เบิ่งคอมเมนต์ว่า เสียงหยังเฮ้ย
ครับ
ว่า เอื้อยเพิ่นทักมาหั้นนะเฮาทักไปหาเอื้อยแล้วเอื้อยเพิ่นทักมาฝากเงินมาเขาวัดบ้านเฮาแหละ ถามเอื้อยถามว่า เจ้าโตไปซื้อดินเอื้อยสะจ่อยบ่ดินเข้มสะจ่อยบ่ หากว่าแม่นเอื้อยแต่เฮาบ่ทันได้ออกชื่อ เฮาว่าสิออกอยู่ แต่ยังบ่ทันได้พร้อมยังบ่ทันมีเวลาหั้นแหละตัวเองก็ไปหันไปนี่ แต่มาหาอีจ่อยก็ยังบ่ได้มานะพี่น้องเห็นอยู่บ่ในคลิปเฮา
แต่ว่ามาพูดนี้ว่าเนาะ มาพูดนี้ป้าขึ้นหายเนาะความตามเรื่องทาน นักกับฮู้ดว่าผู้นั้นสิท้าว่าเรื่องหยังว่าซั่นอือว่าผู้นั้นท้ายเนาะท้ายอ้าเพิ่นเดินเดินตั้งแต่เป็นหุ่งไผว่าซั่น มัดนักก็เลยออกปากก่อนไปเนาะเอ้ย
เออบ่กลับถามมึง
เออ
มาเดินตอนนี้ไปทางไผ
เออ
มึงน่ะบอกเจ๊แสดงมาซื้อน้ำเอื้อยกูบอก
เออ
มึงว่านี่นี่
ฮักก็ว่าจังนี้พี่น้องหาความมาตนามันคือหลักคลิปหลัก
<laughs> บ่ได้
ถ่ายคือว่าก่อนแต่ก่อนจุดย้อนว่าเออ
เฮาก็บ่ได้โทษนางดอกเนาะห้องเฮาก็ว่าสิอันนั้นสิโทษได้ยังเฮาว่าเฮาสิเว้าอยู่นะแต่มันก็เป็นเรื่องส่วนตัวนะพี่น้องแต่ว่าเฮาก็อยากออกมาเว้าให้พี่น้องฟังคือพี่น้องว่าก็บอกมาเว้าก็มีผู้ฮู้ดอกเจ้ก็มีอยู่ในคลิปบอกกัปตันพี่น้องแต่บางคนก็ผู้ติดตามเฮาก็สิเห็นผู้บ่ติดตามเฮาก็สิ เห็นเนาะอยู่ในคลิปบอกกัปตันพี่น้อง ดินที่เฮาซื้อน้ำเอื้อยเอื้อยสะจ่อยน่ะ สี่หมื่นห้าพัน แล้วก็ซื้อตื้มอีกหน่อยหนึ่งเพราะว่าดินเอื้อยสะจ่อยยังบ่สุด มันเป็นดินบ่สี่แจฮะนะเราซื้อออกไปอีก หกพัน ก็เป็น
เออ
ห้าหมื่นเอ็ด เสียให้พวกภาษีเขาเจ้าน่ะ นายเขาเจ้าได้พี่น้องก็สองพัน เป็นห้าหมื่นสามพี่น้องเลยดินตอนนี่ เขาซื้อสองเจ้า เขาเกิดสะจ่อยดินเกิดสะจ่อยเราสิขายไปสร้างเฮือนอยู่พูนพูนแหละ
มันอายุ
บ้านน้องบัวเมืองสองคอนแม่นบ่น้องบัว
มันอายุมันอายุ
เอ้ยบ้านน้องยุงพี่น้องขออภัยบ่จักก็บอก
ผัวผัวอยู่บ้านอายุผัวนะ
อะไรเอื้อยกกเพิ่นนั่นแหละบ่มีลูก
แต่บ้านครับ แต่บ้านเขาน่ะติดบ้านน้ำพองพี่น้อง
บ่มีลูกน้อยนะเนาะซื้อไทยนะพี่น้อง
แม่ แม่ แล้วก็แล้วก็หมู่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็ บ่มีทางหาอยากให้เฮ็ดเฮือนนั้นมันแล้วคือบ้านคือเมืองเพิ่นก็เลยมีดินทางนี้ เพิ่นก็เลยมาขายดินหั้นนะพี่น้อง
เนี่ย อยากรู้เอา
อยากลูกลูกก็ยังน้อย ก็เลยเอาให้เพิ่น ก็ ว่าหลายคนอยู่หั่นล่ะอยากได้แต่ว่า เฮาก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังเขาคือบ่เอาเพราะว่า ถ้าเฮาสิเฮ็ดร้านเฮ็ดเรือนมันก็สิอันนั้นแหละพี่น้องเฮาได้ถมน้องอีกได้เพราะว่าน้องเนี่ยเบิกเลิกหนึ่ง
แต่แต่เข้าได้เข้ายากพี่น้องแต่อี
อืม
อีพอเสียไม่ถอดเสีย
เงินกา เงินรายได้จาก YouTube เฮาแหละพี่น้องเล็กน้อยมาปนกับเงินขายข้าวแน่เงินขายเครื่องย่อยเฮาเด้พี่น้องเนาะ อันนี้เฮาก็บ่ได้ตัวพี่น้องเอ้ย เป็นคนสาธารณะก็จักสิตัวอีหยังพี่น้อง มีแนวปิดบังก็จังปิดบังเนาะพี่น้อง บางอย่างเฮาก็บ่ได้อยากเปิดเผยออกมาเบิดหั้นนะ
อืม
รวมกันเป็นห้าหมื่นสามพี่น้องเอ้ย เบิด แล้วเบิดเรียบร้อยห้าหมื่นสาม
แต่มันก็มีรักปูคักแน่พี่น้องห้ามมาคักแน่ได้
แม่นแม่นรับบุ
แต่ถ้าบ่มาแบบว่าเวลาเป็นยามมามันสิยากกันนะนะ
แม่น ก็แม่นอยู่เฮามีใบตาดอกตาดินแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เจ๊สายแดกค่ะแม่นอีจอยก็บอกกับบ่มาเว้าเจ้าก็คือสิบ่มาเว้าเนาะว่าสิว่า <laughs> เฮาคิดอยู่เฮาอยากมาเฮ็ดอยู่อยากมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ว่าเฮาว่าว่าเฮาน่ะหอบเงินออกมา <laughs> ซื้อดินเฮียงสาวจอยพี่น้อง เนี่ยติดกันเลยแหละนี่นะ
เล่นกันพี่น้อง
ถ้าแม่นเขาเจ้ามาซื้อแล้วเขาเจ้ามั่งเฮือนหลังนี้ออก ดินดินตอนนี้เขาเจ้าจะขายเท่าไหร่ก้อย
ด้วย ห้าห้าแสนเพื่อ
ห้าแสนนี่พี่น้องทั้งดินทั้งเฮือนนี่แต่ว่า
แต่มันดอกบ่ได้พี่น้อง
แต่ว่าคันเขามาซื้อนะเฮ้ยเฮือนน่ะเขาจะสิมั่งกินเนาะ
เออถ้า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 เสื้อกันนะ
เพราะว่ามันดอกมันหักไปแล้ว
เริ่มเริ่มไปอยู่นะลาปีแล้ว คิดดอกพุ่นนะ
โอ้ยคือมามืดเฮ้ยบ่
เออโอเค
<coughs>
เขาก็จะก็อยากได้อยู่ดิ แรงเมียวเว้ย ฉันทำได้ เจ้าเดียวเลยจ้ะ
อันเอื้อยเพิ่นน่ะทำงานอยู่กรุงเทพซื้อดินตอนนี้ไว้เพิ่นซื้อไว้นะ
หลายปีแล้ว
เพิ่นซื้อไว้จักหมื่นก็เฮ้ย
สองหมื่นปลาย
ซื้อสองหมื่นปลายเพิ่นมาขายสี่หมื่นปลายพี่น้องก็ถือว่าโอเคอยู่แต่ดินดินโตบ่อนซะจ่อยปลูกเฮือนน่ะเพิ่นก็ซื้อเมียนอีกเอื้อยของเพิ่นนั่นแหละ
สองหมื่น
แต่ว่าซะจ่อยว่าสิหาเงินใช้หนี้เอื้อยเพิ่นนำได้นี่พี่น้องเอ้ย
นั่นแหละ
เพราะว่าดินในดินของเอื้อยหมองปลูกเฮือนอยู่น่ะเท่าใดก็เฮ้ย
สองหมื่น
ฮะ
สองหมื่น
สองหมื่น มึงจะไปขายอะไรมาให้มาให้เอื้อยมึง
เฮาก็สิให้พี่น้องเฮาก็สิให้ค่าดินพี่น้อง เพื่อเฮาปลูกเรือนก็คือเก่าเวลาเฮา เวลาเฮาอยู่ซื่อมันก็มันก็บ่คือดินเฮานะพี่น้องแต่ถ้าเฮาซื้อปั๊บนี่อืมเป็นเป็นของเฮาเออคือ
นางว่ากันซื้อเปล่าเป็นของเฮาคืออันนี้ดินพดินเอื้อยเฮือนเฮือนเฮาอยู่ว่าซั่น
แม่น อืมแม่นอยู่
ผู้แลยามใดยามมีเนาะเอื้อยน้องตัวเองเขาเจ้าก็บ่ได้มาขุนเขียวเลี้ยวล้น
เฮาก็สิ เฮาก็สิให้เล็กๆน้อยๆพี่น้องส่ำส่ำเฮา ใช้นั่นซะ ส่ำเฮามี
และมึงอันนั้นกะมึงเอามึงเอาจักไผดูดน้ำมือนะ
ค่าตัว
ทางกอกนะ
คำโต สามร้อย
ให้เขาเออ บวงรถ
สามร้อย
สามร้อยบาท
เออ
นางจ้างจักเขามาดูดน้ำ
ถ้าได้ยังบ่ได้ยังบ่ทันใส่ถ้าใส่ได้เจ็ดพัน สี่พันนะก็
อันนี้ทางนั้นสี่พันพี่น้องแต่พันใส่ได้ใส่ได้ในเจ็ดพันนะจ๊ะ
แล้วก็ลาก
อุ้ยใครสิมาหลักได้จ่อยเอ้ย
และปวดพวง
อืม มันหลักมาเล่มเด้
เฮาก็ มาขึ้นผู้ใดเฮาก็สิใช้ได้พี่น้อง
โอ้หนาตัวเองก็มาอยู่พี่น้อง
ขุดห้องน้ำแน่
อ่อนกระดอก
มัน สิย่อเฮือน
นางว่านางสีอัน ขึ้นทันสงกรานต์มาสิทันอยู่บ่
แม่ ยังบ่ทันเนาะ
เดือนหกกันบ่ทันสงกรานต์เลย
ต้องหา ต้องหาผู้คือก่อนนั้นผู้จะเจอกันมาจะข้ามมือ
มื้อนี้
อืม
สองคำ
สงกรานต์จะมื้อ
มื้อนี้วันที่สาม
ครับ
สามสิบหรือสิบเก้าเฮ้ยกูลืม
มันบ่เป็นหยังว่าที่สิบเก้า
สามสิบหรือสิบเก้า มื้อนี้นะ
ใช่แล้ว
ประมาณสามสิบเก้าแล้วเขาก็งงพี่น้องแต่สงกรานต์ก็ที่สิบสอง
ดูกันพี่น้อง
สิบสาม สิบสี่ สิบห้าสิฮอดแล้วนะ
เจ้ามานะ อืม
อันสิฮอดพอแห้ง
เฮาก็สิหามื้อก่อนพี่น้องเฮาสิหามื้อก่อนยังบ่ทันเด้
อันเฮานะประท่านมารีวิวเพิ่นซะจ่อยได้พี่น้องเอ้ยเพราะแต่เพิ่นมาตกแต่งห้องแล้วก็ทางกอกทางใด คือเห็นนั่นแหละเฮาก็วุ่นๆถ่ายคลิปอยู่แต่
แม่น
ครอบครัวเฮาแล้วก็เอื้อน้อง
บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ยไผก็ไผก็มีครอบไผก็ยาวเวียกคือกันพี่น้องเฮาก็บ่ติดอกพี่น้องเอ้ยแม่นเออบ่ทันก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง
ลูกหลาน มีภาระ มีภาระหน้าที่อืม อืม
แม่นคือพี่น้องเห็นหั้นแหละเออ
พี่น้องเห็นแหละมื้อนี้ก็เซลบ้านเก่าพี่น้องเอ้ย มาเว้ามาอันบอกกับพี่น้องได้เบิ่งได้ฮู้จักเนาะว่าเฮามาซื้อดินเฮียงซาวจ่อยพี่น้องราคา ห้าหมื่นสามเนาะเอ่อ ห้าหมื่นสามจ่ายแล้วเรียบร้อยเนาะเขาไปจ่ายอยู่บ้านเพื่อนพ่อบ้านกับเอื้อยของเพิ่นนี่แหละ
เงินสด
เอื้อยกกเอ้ยเอื้อยกลางเอื้อยกลางเนาะ
กลาง กลาง
เอื้อยกลางพี่น้องเลยในคลิปมันเลยเห็นอยู่ดอก ผมมีลูกน้อยน่ะที่ซาจ่อยอุ้มลูกน้อย
แต่ว่า ถ้าตัว ถ้าตัวอยากลงก็ถมลง ได้ไหมนะเอาเมื่อกี้ลงไป ถ้าเขาปล่อยปลาเขาก็จะ
สิทมอยู่พี่น้องเอ้ยบ่ได้ปล่อยปลาดอก
มีหน้าภาพไปหน่อย
เฮาหาเงินหาคำ จังได้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านขอบคุณเอื้อไอ้น้องหั่นแหละเนาะที่เบิ่งที่ส้มที่ติดตามเฮาคันบ่มี เอฟ ซี มาเบิ่งมาส้มในช่องเฮาเฮาก็บ่มีรายได้
แม่
มาปานนี้เนาะแล้วก็ถ้าบ่มีผู้ติดตั้งช่อง นี่ขึ้นมาก็บ่มีในมื้อนี้เนาะ เฮาก็สิบ่ได้มีเงินใช้เงินจ่าย พอได้อยู่ได้กินหั่นซะพี่น้องเอ้ยพอบ่ได้ขาดได้เคินก็บ่ได้ว่าสิ เฮาก็บ่ได้อิหยังดอกพี่น้อง เงินน่ะก็ หลายแนวมาโฮมเงินขายเครื่องเฮาเฮาขายเครื่องหน่อยมาก็หลายปีแล้วเนาะตั้งแต่เฮาบ่ทันได้น้องดีแท็ก ว้าวเฮ้ย แซวนะแม่ หัวใจมึงไหนห่ามึง
ไม่หลอดนะว่า
พี่น้องเอ้ยเอาหัวไปเปิดซะจอยอยู่
เขาเรียกมากนะ
เชื่อนกับบ่เอิ้น
เขาเรียกมากนะ
อืม แล้วก็เฮาก็ขายข้าวขายงัวอะไรพี่น้องว่าตรงๆเลยนะ โฮมกันมาโฮมกันมาแต่ละปีน่ะ
เปิดตื่มกัน
เงิน YouTube เฮาก็ได้อยู่อย่าบ่แม่นว่าบ่ได้แต่ว่าได้พอได้ใช้ได้กินได้พอบ่หลวงบ่หลายพี่น้องเอ้ย ตะกี้คือว่าหั่นแหละผู้ใดก็เคยผ่านทุกข์ผ่านยากมาเนาะจอยเนาะ
แม่ โอ้ย น่าหักแต่แหละถูกหน้าปากมอกันยังโอ้ยตื่นมาหาหาตะเพิ่นอืม มาใช่เนาะกาบ่ปลายเนาะมีแต่หน้าคนเดียวแล้วหาบแล้วจนสิตายเนาะหือแตกหือแตนเนาะแดดแดด
อืม
แดดแบบนี้แดดกันนะ
อืมหาพื้นว่าซั่น หากันให้เอ้ยผู้ใดก็ได้หา
เฮากับเฮากับบ่ได้รู้แหละพี่น้องกับพอได้อยู่พอได้ใช้พอได้กินนั่นแหละ นั่นก็ได้
อืม ผู้ใดรวยก็แม่นอยู่พี่น้องรวยก็เอาไปนำบ่ได้ดอก
แม่น
ตายไปเขาก็ให้แต่เสือคาคิงส่งคาคิง
นั่นแหละจบ
กันเฮือนก็หลังใหญ่เขาก็ให้แต่แต่ โล่งล้มกระโตเฮาหันเอา เว้าเว้าคักพี่น้องพี่น้อง ผมมีหยังหลายในคลิปนี้นะพี่น้องแต่ว่าคลิปหน้าก็สิมีมีหยังให้เล่าสู่ฟังอีกอยู่พี่น้อง มีหลายๆอยู่ข้างคาอยู่ในคอมเมนต์หลายๆอยู่เฮาก็สิไปเปิดเว้าอยู่ แล้วก็เรื่องลับของชีวิตของครอบครัวก็ คนเฮามันก็ต้องมีลับแน่หรือว่าเฮาก็บ่อยากเปิดเผยอิหยังมากมายนะพี่น้องเนาะ ถ่ายวิถีชีวิตธรรมชาติบ้านเฮาน่ะก็โอเคแล้วพี่น้องเอ้ย บางคนก็ถามมาหลายๆเฮาก็บ่ได้ไปอิหยังแนวเฮาตอบแนวเฮาบ่ตอบเฮาก็กราบขอโทษขออภัยนำพี่น้องทุกๆท่านนั่นแหละเนาะ ถ้างั้นเฮาตอบบ่ได้เฮาก็ กดใจไปแล้วก็ หลังคลิปเฮาก็คอมเมนต์ได้เฮาบ่เห็นเฮาก็กราบขอโทษขออภัยคอมเมนต์ได้ที่เฮาบ่ได้ตอบพี่น้อง
อืม
ตามมาเลยเฮาก็บ่จักไล่กัน ครั้งแรกนะ ครั้งแรกนะเองคือฮู้เคยว่าว่าเอื้อยโตอยากขายเฮือนเอ้ยอยากขายดิน มึงบ่เว้านะเฮ้ย
อืม
เออครั้งแรกนะสาวจอยนะพี่น้องว่าว่าเอื้อยเองอยากขายดิน ดินนะใช้จอย แล้วเองไปตักน้ำหาเด้ ทางใต้เฮือนเองนั่นเพิ่นว่า อยากขายเท่าใด บ่ฮู้แล้วบุญหินแต่ผู้ใดพี่น้องบุญหินแล้วบุญหินมันสิขึ้นมาอยู่ไทยนั่นเพิ่นว่าเพิ่นเว้าเอื้อยเพิ่นน่ะ เออแล้วบุญหินแหละแล้วมาแล้วมึงโทรหากูเด้อ
เออแล้วขึ้นมาแรกมือคือสุดท้ายเลย มือคือสุดท้าย
แล้วก็โทรหาแล้วเขาก็ออกมาถาม ออกมากับพ่อน้องดีแท็กมาถาม
เนี่ยคาเทิงนะ
อืมไปขายนั่นแต่ปีแล้วนี่แต่บ่มีผู้เอาพี่น้องเอ้ย
ยี่กับพากันมาทำแซว
ใครก็มาถามเซลๆนางว่าแต่บ่มีผู้เอา
เพราะว่าเพราะว่าเซลกับอืมได้พอเริ่มมาทำแซวเออพอจะนุ่มาทำ
อืม อืมอืม
สิคาดบ่ที่มาผู้แนวบ่
อืม หลายคนมาถามแต่บ่มีผู้เอา
หลายคนมาทำไปน้องเอ้ย
อ่า
นี่หน้าทางเด้
ดินน่ะจักเมตร เฮาบ่ฮู้พี่น้องที่เฮาสิให้เบิ่งเด้อ
แล้วนะ
ดินจักแมตเฮาบ่ฮู้พี่น้องได้รักเกเดนะพี่น้องนี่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  พี่น้องเห็นบ่นั่นๆๆๆเกเดนี่ นี่มาขั้นน้องนะพี่น้องนี่ นะขั้นน้องนะทางทางหอมงัวขึ้นไปนะพี่น้อง
อืม
นี่ก็มานี่เด้พี่น้องนี่ได้รักนี่นี่
แม่ตัวนี้
กลางน้องนี่พี่มานี่พี่น้องเด้
แจตอนนั้น
นี่แล้วก็รักตัวนี้นี่พี่น้องนี่ สุดในนี่แล้วก็มานี่เด้นี่มานี่มานี่พี่น้อง
โอ้แม่มาเป็นท่าน่ะ
นี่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 มานี่เด้ สุดในนี่พี่น้องนี่รักหัวนี่
ท่าน่ะ
ในตีนนั่นเพอเวอร์เขาดำๆนี่พี่น้องนี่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 
เป็นท่า
สุดแค่นี้แหละพี่น้อง หาหมื่นสามนะ นี่แหละพี่น้องเลย
พักว่า พักว่ากวงได้เขาลมเฮือน
ลมเฮือนกะถ้าเฮาทมมาก็สิงามนะพี่น้องเนาะนะน้องกะ
ว้ายงามเลย
น้ำเลิกเลิกได้ซะจ่อยนะตัก
น้ำน้องพี่น้อง
ไปโฮดหนเฮือนก็เป็นเท่าใดแล้วก็ดูดขึ้นไปอีกก็เป็นเท่าใด
โอ้ยจมช่องเถื่อ
เลิกขนาดพี่น้องตั้งแต่ ข้าวได้ตั้งแต่เฮาใหญ่มาเฮาเฮ็ดแล้วเนาะจ่อยเนาะ
แม่
น้องปะเทาลี่น้องปะเทาลี่นะเนาะมาหลักบักม่วงเล่าอีก
แม่ จม จมเจ้าตายพี่น้อง
เออจนผู้เจ้าเราตายนะ
เจ้าเขาตายกับหลายปีแล้วมันไม่เท่า
พ่อพ่อพ่อห้อง พ่อห้องแม่นั่งจอยดินดินตัวนี้นะพี่น้องเอ้ย
แม่ ในกองพอแล้วกัน
นะต้นม่วงแล้วก็มีต้นม่วงกับต้นกระเดาพี่น้องดินดินตอนนี้นะ
ดาว จำปาเด้อ
แต่ถ้าเฮามาถมเฮาก็สิได้บักคือว่าหั่นล่ะ
โก้เดินแต่หน่อยๆว่าได้เนี่ย
อืม
อืม
นี่พี่น้องนี่แหละ
ในกองพอแล้ว
กันสิย่างไปมันก็กระเทินพี่น้องซี่บอกเลยเพราะว่ามันใกล้ๆนี่
ขั้นน้ำพี่น้อง
นี่ซี่บอกเลยจ่อยเนาะ
อืม
นี่พี่น้องรักในกระเดเห็นบ่ นั่นก็ขึ้นมานี่นี่ขึ้นมานี่ เด็กขึ้นมาใส่หัวเขานี่พี่น้อง
หัวนั้น
หัวเขาน่ะ เด็กเขาออมน้ำมาจับอยู่นะดินเขาตัวน่ะ เด็กขึ้นไปสุดนะพี่น้องหน้าทางเลยแหละ
อ้าว
ตอนนี้เขาก็นั่งอยู่ กลางๆ ดินริมหนองแคมทางพี่น้องเอ้ย อันคอมเมนต์ได้คอมเมนต์ตีมาได้พี่น้องตีส้มมาได้มาถามได้พี่น้องพี่พี่น้องบ่เข้าใจหยังเฮาก็สิเว้าบ่ค่อยเป็นไปได้เว้าบ่ค่อยเป็นก้อนไปได้แบบเว้ารวบๆไปเลยนะอีหยังคือกันเฮาเว้ารวบๆไปเลยเฮาเว้าบ่เป็น ไผน่ะจอย คลิปใดๆในคลิปใดๆที่เฮาเว้าบ่เข้าหูเว้าบ่แบบว่าบ่ บ่เป็นเว้าอีหยังหั่นแหละพี่น้องบ่สมมาพระควรก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ ที่ชมตักเตือนเฮามาได้เด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องก็สิเอาซ้ำนี่แหละ แดดแห้งพี่น้องแหมหนาแสบหนาแห้ง
แต่
วูดวูดมากเลยนะ จังได้ก็ขอบคุณทุกท่านนั่นแหละเนาะที่เป็นกำลังใจที่กดติดตามหับชมเบิ่งในช่องของเฮาให้มีรายได้ได้จ่ายพอได้เลี้ยงปากครอบครัวเลี้ยงกลุ่มเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงแม่ นั่นแหละพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังหลายเนาะ สบายดีอีจอยสบายดีเฮ้ย
เฮาก็ไล่พี่น้อง
กูหึนมึงนะจอยคิ้วกับปากมึงนะ
พี่น้องก็ว่า นักค่าขอบปากนักค่าขอบปากได้ไว้มันทาคิ้วว่าซั่น
นางรู้แต่นางจะจะเอาทาคิ้ว
แม่ ถ้ามักสีแดงพี่น้อง
ค่ะพี่น้อง จ้ะนางหมักสีแดงนางวะ ฉันรู้กูรู้มึงชอบสีแดงอีจอย ล่าเลยพี่น้องเฮ้ย
ใช่พี่น้อง
กูอยากไปรีวิวเฮือนมึงเลย
ฮะ
นี่พากูไปยุ ฮะ
ก็ไป บ่บ่ได้ว่าจังเนาะพี่น้อง